โคนไหมล่ะครับ กดกล้องบ่ทัน <laughs> ตัวสวยอยู่ครับ นี่ประมาณนี้แหละเห็ดโคน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา6:30แล้วพี่น้อง วันนี้มื้อนี้ผมก็จะมาตกปลาเห็ดโคนครับพี่น้อง อยู่ที่บ่อตาเซะ ตาเซะ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนี่ น้ำกำลังขึ้นคลองอยู่นี่ น้ำกำลังขึ้นครับ แต่บ่อตาเซะอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้ผมก็รอเวลาให้มันสว่างหน่อยนึงถึงจะเข้าไปครับ นู่น บ่อตาเซะไปฝั่งนู้น นี่มาดูครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางนี้ก็จะไปค่ายทีปังกร แล้วก็ชายหาดเรืองจันทร์หรือนวลจันทร์นี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเคียงเรือ บ่อตาเซะก่อนถึงบ้านเคียงเรือหน่อยนึงอ่ะ นิดนึง นี่ครับทางไปนี่ อันนี้ก็เป็นวนิดาฟาร์มนู้น นี่นะครับ เส้นทางเข้ามาในซอยทีปังกรขึ้นสะพานนี้มานะสะพานแรก ลงสะพานมาปุ๊บเลี้ยวขวาไปนี่ เลี้ยวขวาไปนี่ประมาณ 500-600 เมตรนี่แหละไม่ถึงกิโลหรอก ก่อนถึงร้านอาหารดาวบ้านเคียงเรือนี่แหละ ค่าคัน300 บาทลงได้2 คัน หรือจะลง3 คันก็ได้แล้วแต่ อันนี้ก็ไม่รู้นะ ไม่น่าจะห้ามหรอกมั้ง3 คันตามปลาแหละ เพราะว่าปลามันก็ไม่ค่อยกินเบ็ดเท่าไหร่ ปลาค่อนข้างหมด โอเคครับ เดี๋ยวเข้าบ่อครับ เจอกันที่บ่อเลยนะครับ นะครับพี่น้องถึงบ่อแล้วครับ น้ำกำลังเข่าเลยพี่น้อง แต่ว่ามันขุ่นครับเนี่ย น้ำขุ่นมากไม่รู้ว่าปลาจะกินไหมตรงหน้าประตูนี่ เมื่อก่อนผมนั่งประตูน้ำนี่ตกแป๊บเดียวได้ครึ่งถังละ ทุกวันนี้ค่อนข้างยากหน่อย มาลองดูครับ วันนี้ใช้ชิงหลิวครับหน้าประตูน้ำชิงหลิวก็พอแล้ว น้ำมันขุ่นมากมือนี่มันเป็นน้ำขี้โคลนนะ น้ำขี้เลนขี้โคลนในคลองมันไหลเข้ามา เหมือนกล้องมันจะไม่ค่อยตรง ลองคันใหม่ชิงหลิวใหม่ คันจีน เฮ้ยคันญี่ปุ่น ญี่ปุ่น 150 บาท มาลุ้นกันครับพี่น้องลุยลุยครับลุย ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ย้ายมา ท้ายบ่อแล้วครับพี่น้อง ประตูน้ำไม่กินเลยครับ นิ่งเลยไม่มีปลากินเลย น้ำมันขุ่น ขุ่นแบบว่าเป็นขี้โคลนเลยนะ เดี๋ยวมาลองท้ายบ่อดูครับ อากาศบ่ดีครับ อากาศหนาว วันนี้วันที่ 9ครับ 9 มีนาอากาศเย็น ไม่รู้ปลาจะกินไหม ก็จะประมาณนี้แหละครับ ตกปลาทะเลซุมื้อนี่มันหายากครับ หาตกยากมาก อย่างน้อยๆก็ได้เห็ดโคนแล้วครับ ตัวแรก โอ้ เบ็ดขาด เบ็ดขาดคาปากเลยครับ โอ้ ตาหวานหน่อยครับ เก็บก่อนครับ ดีกว่าไม่ได้ปลา มาแล้วครับ ปลารับแขก โคน โคนมาแล้วครับ เอาแล้ว
ฮะ
เอาแล้ว ปู ปู
ฮะ
ปู
ปู ปูก็เอาโลด
เอาแล้ว
ธรรมชาติอยู่ดอก
ให้อยู่
เขาให้อยู่ เอาเลย
สตีทเวทก็ให้ แต่ว่าตั้งใจมาตกเขาไม่ให้
อ๋อ
โอ้ หลุดเลย หลุดเลย
สารรุ่น
โอ้ สายค่อยหมุนมา
เออ
ปูครับ หลุดละ <laughs> หลุด
สารุ่นวะ
<laughs> โคนไม่ละครับ กดกล้องบ่ทัน <laughs> ตัวสวยอยู่ครับ นี่ประมาณนี้แหละ เห็ดโคน โอเคครับ ครับ กินข้าวด้วยครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง ขยับแล้ว ขยับหามันครับพี่น้อง ถ้าบ่ขยับบ่ได้ปลาดอก วางไว้นี่เด้อ เพราะว่ากะมังสิมันย้อนแสงครับ แดดมาเต็มเลย เห็ดโคนครับ เห็ดโคนน้อย ได้ละ ตัวเหลืองอร่ามนะครับ ตัวงามๆ มันเหลือง ปลาเห็ดโคนเหลืองๆ นะ เงียบเลยครับพี่น้อง บ่มีปลามากินเบ็ดเลย ย้ายสามที่แล้วครับ หน้าประตูแล้วก็กลางบ่อแล้วก็ท้ายบ่อ เพิ่งได้เห็ดโคนสามตัว ตอดหน่อย ตามมาติดๆ เห็ดโคน นี่ครับพี่น้อง เห็ดโคนตัวเหลืองมากครับ ตัวน้อยๆ อยู่แต่ว่ามันเหลืองครับ เนี่ย ออกเหลืองๆ เลยนะ เนี่ย ตอด ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ช่วงท้ายๆ ของรายการแล้ว บ่กินแล้วครับ ปลาบ่กินเลยมื้อนี้ ไปนั่งสี่จุด จุดละตัว สองตัว สามตัว แล้วก็หายเลย แล้วก็หายไปเลย ไม่มีอีกเลย เดี๋ยวมาดูผลงานครับพี่น้อง บ่หมานครับมื้อนี้ ไม่หมาน ไม่หมาน ได้แค่นี้แหละครับ เนี่ย ประมาณ เห็ดโคนก็ประมาณ 10 กว่าโตครับ เนี่ย ส่ำนี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็น้ำแข็งละกับขวดน้ำ เนี่ย ของแค่นี้แหละครับ บ่เวิร์กครับ มื้อนี้บ่เวิร์กเลย หาโตยากครับ ผมก็ย้ายเย็น บ่ฮู้สิย้ายจั่งใดล่ะครับ แล้วลมมันแรงพร้อมครับ มื้อนี้ลมแรงมากเลย ก็ถือซะว่าผมมาแนะนำหมายแล้วกันอีกรอบนึง บอกทางเข้าอีกรอบนึงเด้อ แต่ว่าเบอร์โทรไม่มีนะครับ เพราะว่าผมถามลุงเขาแล้ว ลุงคนเฝ้าบ่อบอกไม่มี เขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์ ส่วนเบอร์เฮียเซะหรือตาเซะนั้นผมก็ไม่กล้าขอเขาหรอก เพราะว่าไม่เคยเห็นหน้าเขาสักที <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่หมานดอก เอาไว้มื้อรุ่นตั้งจิมาใหม่อีกครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมอาจจะย้ายที่ อาจจะไปที่บ่ออื่นก็ได้ ดูก่อนครับ